Lady Indie Trader สวัสดีค่ะ มาพบกันใน อี พี เก้า แล้วนะคะ ใน อี พี เก้า นะคะ จะมีคนอีกคนคนหนึ่งนะคะ มาสอนนะคะเขาถนัดในด้านแนวรับแนวต้านนะคะ ซึ่งเป็นแอดมินของเรานะคะ วิเคราะห์ทองในกลุ่มทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคลิปที่สอนโดยรายละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เอาเทมเพลตไปนะคะ ก็สามารถที่จะมาย้อนดูได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ เรามากันเลย ปึ๊บ อ่า อี พี เก้า นะคะ อ่า หน้าตานะคะของเทมเพลตนะคะ Wolf Wave นะคะ เทมเพลตแปดนะคะ จะมีเส้น trend line แนวรับแนวต้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ประโยชน์นะคะของเทมเพลตนี้นะคะ มากับความแม่นยำด้วยซุปเดมนะคะ มีแนวรับแนวต้าน เหมาะสำหรับทุก พี เอฟ เลยนะคะ แต่ต้องยึด ดี หนึ่ง เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ เทมเพลตนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้จักแนวรับแนวต้าน แล้วก็มี trend line บอกชัดเจนโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าเองนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ มาเลยค่ะแอดมิน
ต่อนะครับ ความสามารถของ เส้น trend line นะครับ จะบ่งบอกถึงการ ตีเส้นนะครับ โดยที่ขึ้นมาให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องตีเส้น trend line เองนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเองนะครับ โดยที่ เส้น trend line บ่งบอกถึงความชัดเจนตรงนี้นะครับ ให้ถึง ความแม่นยำมากขึ้นนะครับ และมี เนี่ยกล่องแนวรับต่างๆนะครับ ที่ให้เราหยุด ไม้ sell และออกไม้ buy ได้ง่ายขึ้นนะครับผมนะครับ ถ้าไม่กราฟถ้ากราฟไม่ได้ทะลุจุดนี้ไปแสดงว่าต้องเด้งกลับมา เราเปิดไม้ sell ได้ และเมื่อในขา sell ได้กลับมาถึงโดยประมาณที่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าสาม โดยประมาณนะครับ ถ้ากราฟไม่ทะลุลงมาจุดนี้เราสามารถเปิดไม้ sell ขึ้นไปได้นะครับ แนวทางก็คือเราตีเส้นไว้ณจุดแนวรับโดยประมาณนี้นะครับ อย่าให้เกินนี้นะครับผม อย่าให้เกินนี้ ถ้าเกินนี้ หนึ่งเก้าห้าสอง ลงมาแสดงว่ามันจะเด้งกลับลงมานะครับ ทะลุกลับลงมานะครับผม อ่ะและก็นะครับฝากไว้อีกนิดนึงนะครับ ย้ำตรงนี้นะครับ ผมว่าเส้น trend line นะครับ ทุก time frame นะครับ เลื่อนไปได้เลยนะครับ มันจะตีให้เราอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ ผมบอกถึง อ่า เอส โฟร์ นะครับ ตอนนี้ได้ทะลุ trend line ขึ้นไปแล้วนะครับ ได้ทะลุ trend line ขึ้นไปณจุดนี้มุมมองผมคิดว่า นะครับ กราฟต้องย่อ ถ้ากลับลงมาก็ต้องไม่เกิน หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ ในมุมมองของ เอส โฟร์ นะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้หมดนะครับ นะครับ ดูแค่นี้นะครับผมใน กล่องซุปเต็มนะครับ มันบ่งบอกถึงแนวรับแนวต้านให้เราดังได้ชัดเจนมากๆนะครับ ถ้า บางคนมีเวลาสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะมานั่งเฝ้าหน้าจอได้นะครับ แต่เหมือนใครที่ยัง ไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถนะครับดูจาก time frame ใหญ่ ๆ และ สามารถวิเคราะห์เข้าได้นะครับ อย่างได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าไม่ทะลุก็คือเรากด buy ได้ครับ ถ้าไม่ทะลุเรากด sell ลงมา มองแค่นี้ครับ มองแค่นี้ นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับ ใน template ตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม อ่ะเนี่ยครับ เราลองเลื่อนดู time frame ย่อยๆนะครับ เนี่ยครับ จังหวะที่มันจะตัดลงมานะครับ ถ้ามันตัดแดงเหมือนในอดีตที่มันผ่านมานะครับ คือลงยาวนะครับ เนี่ยเริ่มที่จะมีสีแดงๆลงมานะครับ คือเส้น อี เอ็น วี ตัวเนี้ย ตัดลงมาก็คือ ตัดลงมาแรงๆนะครับ แรงๆ อาจจะลองมาตั้งรับอยู่ที่โดยประมาณตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งเก้าห้าแปด นะครับ ในโซนนี้เราออกไม้ buy ได้สักไม้หนึ่งนะครับ นะครับ ในโซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เนี่ยมันบ่งบอก บอกจุด buy นะครับ ว่าจุดตัวเนี้ยเราสมควรที่จะออกไม้ buy ไหมนะครับ ลอง ลอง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 เล่นดูนะครับ ลองลองลองหัดวิเคราะห์ดูนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้าถ้ามันทะลุลงมาคือเราต้องตัดนะครับ ถ้ามันทะลุห้าเจ็ดลงมา อย่างเช่นเราออกไม้ buy ไปก่อนณจุดนี้ถ้ามันทะลุลงมาเรากดตัดนะครับ และเราค่อยมาออกไม้ buy ใหม่ณจุดหนึ่งเก้าห้าสามโดยประมาณนะครับ ผมถ้าไม่หลุดโซนนี้ลงมานะครับ ครับ มีแค่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเทมเพลตตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้น trend line ที่เราไม่ต้องตีเองเลยนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวพบกัน อี พี สุดท้าย อี พี สิบ ตัว Gold Star นะคะ หลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้อัปเดตแล้วนะคะ เพราะว่าแฟงจะต้องเดินสายสัมมนาทั่วราชอาณาจักรแล้วนะคะ ไปบอกต่อไปส่งต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้มากันตรงนี้ต่อเลยค่ะ อันนี้คือเป็น สิ่งที่ แอดมินตักส่งมาให้นะคะ บอกว่าเทมเพลตนี้มันบอกแนวรับแนวต้านอย่างชัดเจนนะคะ ว่าควรออกไม้ buy หรือ sell จุดที่สามารถเล่นได้ก็คือเล่นได้ทั้งวัน เล่นได้ทั้งสั้นแล้วก็ยาวนะคะ โดยที่ไม่ต้องเฝ้าดูมาก เพราะเรารู้ว่าควรเข้าหรือไม่ควรเข้า มีอะไรจะฝากไหมคะ โอเค ไม่มีแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ